วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงดูม้าที่ถูกต้องนะครับทุกคนต่อจากนี้เราก็มาดูวิธีการเลี้ยงม้าดีกว่าว่า เขาจะเลี้ยงดูม้ากันยังไงและก็มีวิธีแบบไหนบ้างที่สามารถเลี้ยงดูม้า ให้เกิดความสมบูรณ์ก็จะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆแล้วกันในวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญเข้ามาคุยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนเนาะอ่ะเชิญครับ นี่ก็มาแล้วนะครับทุกคนอ่า ก็เดี๋ยวให้น้องแม็กเขารายงานตัวเองก่อนนะครับว่าเป็นใครแล้วก็ทำหน้าที่อะไรอยู่นะฟาร์มม้าแคระแห่งนี้อ่ะเชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อแม็กซ์นะครับ เป็นหัวหน้าแผนกเลี้ยงม้าแคระที่ฟาร์มม้าแคระ pipoponycluc นะครับ
อ่าแล้วทุกวันนี้แม็ก หน้าที่ของแม็กอะแต่ละวันทำอะไรบ้าง ในแต่ละวัน
หน้าที่ผมแต่ละวันเลยพี่
อ่า
ก็หนึ่งเช้ามาเลยเนี่ย จ่ายอาหารม้าก่อนอันดับแรก
อ่า
จ่ายอาหารม้าครบทุกตัวแล้วก็เดินดูม้าอีกรอบหนึ่งว่าเขากินอาหารปกติไหม
อ่า อ่า
เขากินน้ำไหม เขาถ่ายไหม
อ่า อ่า
แล้วก็พักอีกครึ่งชั่วโมง
อืมอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่หลักๆของเราในแต่ละวัน
ใช่ครับใช่ครับ
เออ ก็นี่แหละคลิปวันนี้เลยตรงตัวเลยแม็กพี่อยากให้แม็กมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงม้าเบื้องต้นหน่อยว่าสิ่งสำคัญเลยสำหรับคนที่จะเริ่มเลี้ยงม้านั้น ต้องมีอะไรบ้างแล้วก็ควรเลือกม้าแบบไหนถึงจะสมบูรณ์
สิ่งที่ต้องมีอันดับแรกนั่นก็คือเวลา
อ่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
เวลา ใช่ครับ
อ่า
เวลาเลย ต้องมีเวลาดูแลเขา พาเขาไปอาบน้ำ
อ่า อ่า
พาเขาวิ่ง พาเขาเดินทาแปรงขนทำความสะอาดแบบเนี้ย
อืม แล้ว ในส่วนของม้าเนี่ย อาการหลักๆของม้ามีไหมการป่วยการอะไรอย่างนี้ที่เราแบบสามารถมองด้วยตาเปล่าแล้วเรารู้เลยว่าม้าตัวนี้มันป่วย อ่า
มีครับมีครับ ก็มีอาการท้องเสียแล้วก็ซึม
อ่า อ่า
คือลักษณะคือไม่ร่าเริงอ่ะ
อืม อ๋อ
ตอนเช้าที่เราเห็นเขากินปกติ เขาก็ร่าเริงแจ่มใสวิ่งเล่นนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่สักพักหนึ่ง
อ่า
อีกครึ่งชั่วโมงผ่านมาเขานอนอย่างเดียว
อ่า
นั่นก็คือเขามีอาการผิดปกติแล้ว
อ๋อเริ่มเริ่มมีอาการให้เราเห็นละ
ใช่เรามีอาการแล้วครับ
อ๋อ
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยอาจจะเสียดท้อง
อ่า
เราต้องพาเดินก่อนอันดับแรก
อืมพาเดินให้เขารีแลกซ์ร่างกายเพื่อไม่เกิดความเครียด
พาเดินให้เขาเรียกร่างกาย ใช่ครับ
อ๋อแต่ที่หลักๆเลยเราต้องมีหมอประจำฟาร์มของเราเออ
ใช่ครับต้องมีสัตวแพทย์เฉพาะทาง
เออเพราะว่าถ้าใครจะเลี้ยงม้านี่อย่างนึงนะคุณต้องคำนึงถึงไว้เลยว่าถ้าคุณจะเลี้ยงม้าหนึ่งถึงสองตัวก็แล้วแต่คุณต้องที่จะมีหมอ ไว้ในยามฉุกเฉิน
ใช่ครับต้องมีหมอเฉพาะทางครับผม
อ่าเฉพาะทางของม้าเนาะอ่าเพราะว่าถ้าเราจะไปหาหมอสุนัขและแมวก็คงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้
อ่าเป็นหมอเฉพาะทางอ่า
มัน ต้องเฉพาะทางเท่านั้น
อืม แล้วอาหารการกินในแต่ละวันของมันแม็กมันกินอะไรได้บ้างที่เราให้ให้กัน
หลักๆเลยมีอาหารเม็ดตอนเช้า
อ่า
สองก็คือหญ้าเพนโกล่าแห้ง
อ่า
ก็พวกพวกโปรตีนเสริมพวกแคลเซียมอิเล็กโทรไลต์ตอนนี้เช้าเย็น
อื มโอ้ก็หลากหลายนะอาหารในแต่ละมื้อ
ครับส่วนหญ้าให้เราก็จะให้กินประมาณเช้าเที่ยงเย็น
อ่าอ่า
เช้าเย็นเหมือนคนเราเลยครับ
อืมแล้วแม็กพอจะแนะนำมือใหม่ให้พี่ได้ไหมว่าถ้าเขาเกิดที่จะอยากซื้อม้ามาสักตัวหนึ่งอ่าแม็กแนะนำหน่อยว่าเขาต้องทำอะไรก่อน
ต้องมีพื้นที่ครับต้องมีพื้นที่
อ่า
สลับให้เขาอยู่ในคอกทำคอกให้เขาก่อนอย่างน้อยก็
คอกใหญ่ไหมแต่ในภายในสมมุติว่าเขามีหนึ่งตัวอ่าเขาเขาเขาอยากเลี้ยงหนึ่งตัวแต่ว่าสำหรับพื้นที่ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ
ก็ มีหนึ่งตัว ก็กว้างสักสามเมตรยาวสักสี่เมตรกำลังพอดีเลยครับประมาณกำลังพอดีเลย
อ่า อืม แต่ก็ต้องเป็นข้อแบบโล่งๆเนาะมีมีอากาศถ่ายเทเอ่อถ้าร้อนเกินไปพวกนี้ก็จะป่วยได้ง่าย
ใช่คอกโล่งๆอากาศถ่ายเทตลอด ใช่เรามีพัดลม
เอ่อ เพราะว่าม้าพวกนี้มันเป็นม้าเมืองหนาวเนาะ
ใช่ครับเป็นม้าเมืองหนาว
อ่าเพราะว่าพวกนี้ขนมันจะเยอะเป็นพิเศษอ่าเพราะฉะนั้น
คนเยอะมาก
ต้องมีการตัดขนแต่งขนไหม
ตัดครับ
อ่า
ตัด
ตัดนี่
อย่างเราอย่างเราตัดเสร็จแบบนี้ตัวนี้ตัดแล้วเนี่ยตัดแล้ว
อ่า
ก็คือแปรงขนทุกวันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็จะยาวก็จะตัดอีกรอบหนึ่งก็คือเดือนเดือนละครั้ง
อ่า เดือนละครั้ง อ๋อตัดขนเดือนละครั้ง
แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวน่ะ
อ่า
ก็เดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้ง
ใช่เพราะฤดูหนาวเขาจะผัดขนแล้วขนเขาจะยาวเร็วมากครับ
อ๋ออ๋อ
มันอยู่ที่แชมพูเราอาบด้วยแหละ
อ่าอ่า อ๋ออาบน้ำด้วย
อาบน้ำ
อาบน้ำได้ด้วย
ใช่ครับอาบน้ำลงแชมพู
อืม โหดีเลยวันนี้
เหมือนที่เราดูแลตัวเราเอง
เหรอ วันนี้ถ้าพี่อยากเห็นแม็กอาบน้ำม้าตัวนี้แล้วก็ แปรงขนอะไรนี่ให้พี่ดูหน่อยได้ไหมกับท่านผู้ชมดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแปรงขนม้าแคะกลีบ
อ่าโอเคเดี๋ยวยังไงทุกคนไปติดตามชมกันนะครับว่าน้องแม็กเขาจะมีวิธีการอาบน้ำน้องม้าตัวนี้กันอย่างไรนะครับแล้วก็แปรงขนกันในลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่อาบน้ำม้ากันแล้วนะครับทุกคนเออเป็นที่สำหรับอาบน้ำม้าแปรงขนม้าไว้ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมกันนะครับว่าการอาบน้ำม้านั้นแล้วก็การแปรงขนม้านั้นเขาทำกันยังไงอ่าในแต่ละวันก็จะทำ ทุกๆวันนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวบางท่านได้เข้ามาชมกันนะครับอ่าครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวิธีการอาบน้ำของน้องแม็กนั้นเขาจะอาบน้ำม้ากันอย่างไรนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยครับ เนี่ยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องแม็กแล้วนะครับแล้วก็ตัวม้าข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอาบน้ำม้านะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้น้องแม็กนะครับเขาอธิบายของเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับน้องแม็กเลยครับอ่านี่ครับ
ครับ
เนี่ยก็เนี่ยครับน้องแม็กกำลังเตรียมของนะครับอุปกรณ์ ต้องมีอะไรบ้างแม็ก
ต้องมีแปรงสำหรับ ขัดเขาแปรงแปรงแข็งนะครับมีแปรงแข็งแล้วก็มีแปรงอ่อน
อ่าอ่าอ่า อืม
แปรงแข็งแปรงอ่อน
อ่าอ่าอ่า แปรงนี่ต้องเป็นแปรงสำเร็จรูปของพวกม้าโดยเฉพาะไหม
ไม่จำเป็นต้องเฉพาะหรอกครับ
เออแปรงแบบไหนก็ได้
เป็นแปรงทั่วไปก็ได้แต่ว่าเราต้องเลือกอย่างอ่อนก่อน อย่างอ่อนก่อนเพราะว่าบางทีเราตัดขนม้าใหม่ๆมาเนี่ยมันจะแข็งแล้วมันก็จะเจ็บพอครั้งต่อไปที่เราแปรงเขาก็จะรู้สึกว่าเราเคยกลัว
อ๋อ อ่า
กลัวมาก่อนว่าเขาเจ็บเขาก็จะไม่ค่อยยอมเรา
อ๋อ อ่าแล้วหลังจากที่มีแปรงสองถึงสามอย่างนี้แล้ว
เราต้องเลือกนุ่มๆก่อน
แล้วพวกแชมพูของมันล่ะ
นี่ที่ แชมพูเรามีแชมพูยาครับ
อ่า
แชมพูยาแชมพูใช้สำหรับอาบน้ำม้าเท่านั้น
อ่า
โดยเฉพาะของเขาเลย
อืมจะเอาของหมาแมวไม่ได้เลย ได้ไหมหรือไม่ไม่แนะนำดีกว่า
มันไม่แนะนำดีกว่าครับมันเฉพาะของเขาดีกว่า
เออเพราะว่าถ้าใช้ไปแล้วกลัวแบบ อาจผิวหนังเขาขนร่วงผิวหนังมีปัญหาเนาะ
ขนร่วงแบบนี้ อันตรายครับ
อ่า โอเคเนี่ยครับเราก็น้องแม็กกำลังเตรียมอุปกรณ์อันนี้คืออะไร
นี่เรามี ที่แค่กีบครับ
แค่กีบแค่กีบม้านะเท้าม้านั่นเองนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเท้าม้าเอง
อ่าอ๋อ
อ่ะมาเดี๋ยวผมจะพาอาบน้ำม้าแล้วครับ
อ่าโอเคครับผมอ่ะ
ขั้นตอนแรกก่อนเราดูม้าก่อนดูม้าเราเนี่ย เราเพิ่งปล่อยแปลงมาเนี่ยมีหญ้าติดไหมครับ
อ่า
ถ้ามีหญ้าเราก็ต้องเอาออกก่อน
อืม เนี่ยครับก็คือการเช็คนะครับว่าม้าของเรานั้นมีพวกหญ้าพวกอะไรเกาะไหมอ่าเนี่ยครับ
นี่ ต้องเอาออกก่อน
ถ้ามีเราก็ต้องเอาออกก่อนนะครับ
ใช่ถ้ามันโดนน้ำแล้วเราจะเอาออกยาก
อ่าอ่าอ่า
ขนที่เราเออแผงคอเนี่ยที่เรา ดูแลรักษามาเนี่ยมันจะขาด
อ่า เนี่ยครับก็เนี่ยครับ ทำตามขนเลยครับเนี่ยครับ ขนม้าขนปุยปุยนะครับ
มาครับต่อไปก็ต้องแคะกีบก่อน
อ่าแคะกีบม้าอ่าโอเค
มาฝั่งนี้แล้วครับพี่ชา เรามาแคะกีบดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันแคะกีบม้าครับทุกคน
เราก็ลูบเขาเบาๆก่อนอันดับแรก
อ่าอ่าอ่า นี่ก็คือกีบม้าครับโอ้ก็
เนี่ยก็จะมีดิน
สกปรก
ก็มีดิน มีมูลของเขา
อ่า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 
ว่าเขาอยู่บนคอกแล้วก็ปล่อยแปลงวิ่งเล่น
อืม
ต้องแคะออกให้หมดนะครับ
อ่าอ่า
ถ้าไม่งั้นมันจะสะสมมันก็จะเน่า เราต้องแคะทุกวันครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า นี่ครับก็แคะนะครับแคะ ทำความสะอาดทั้งสี่ข้างเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับก็ประมาณนี้ นี่ก็คือการอาบน้ำนะครับ
แคะลึกๆเราก็ต้องดูมันมีอะไรติดอีกไหม โอเคเท้าต่อไปเลยครับ
อ่าเนี่ยครับก็เท้าหลัง เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะมีพวกคราบคราบอะไรนะครับทุกคนอ่าถ้าใครกินข้าวอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยละกัน <laughs> อ่า
มันเป็นธรรมชาติต้องเราต้องเข้าใจด้วยเป็นธรรมชาติ
อ่าเป็นธรรมชาติ ใช่ใช่
เมื่อเขาเป็นสัตว์เนาะ
อืม
เขาทำเองไม่ได้
ใช่ใช่
เมื่อเราเลือกที่จะดูแลเขาที่จะเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลให้ดี ก็ความใส่ใจก็ไม่ต่างจากหมากับแมวหรอกครับ
อ่าฮะ
อารมณ์พอๆกันแหละหมาก็เป็นสัตว์ที่น่ารักเหมือนกันแสนรู้เหมือนกันครับ
น้องแม็กเขาก็ล้างกีบล้างอะไรกันอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าม้ากันดีกว่าว่าหน้าม้าเขาจะฟินขนาดไหนนะครับ นี่ <laughs> หน้ามาฟิน ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะแม็ก
ชื่อลิลลี่ครับ
น้องลิลลี่นะครับนี่น้องลิลลี่หน้าฟินเลยลิลลี่มองกล้องหน่อยลูก เอ้ลิลลี่ของเราฟินนะครับ โอเค เนี่ยนะครับทุกคนหลังจากที่เราได้ดูการแคะกีบม้าแล้วนะครับทำความสะอาดกีบม้าเท้าม้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูการอาบน้ำม้าด้วยแชมพูนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชมกัน
มา ตอนแรกเลย เราต้องลงน้ำเปิดน้ำรอบเบาๆก่อน
อ่า
ม้าเป็นสัตว์ที่ความจำสั้น
อ่า
เราต้องเข้าหาเขาเบาๆก่อนอันดับแรก
โดนน้ำเราดูหน้าหน้าเขาครับดูหน้าเขา
อ่า
นี
ก็ดูความฟินแล้วกันครับ
่ <laughs> โดนน้ำเย็นๆเข้าไปนะฟินครับบอกเลยว่าฟิน
ลิลลี่ นี่ผมไปทั่วตัวก่อน
อ๋อเป็นวิธีอาบน้ำม้านะครับ
นี่เราจะมาผสมแชมพูนะครับ
นี่นะครับ อ่าผสมยังไงเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมแชมพูนะครับ
ไม่มีกฎตายตัวครับ
อ่า
แต่แชมพูเนี่ยมันอยู่ที่ความผสมตอนเราสั่งเขามาด้วย
อ่า
นิดเดียวพอครับ
ก็กะระยะเอา
ใช่กะกะเอาพี่
อ่า นี่ปีนไหมล่ะคะ ลาดลงไปเลยนะครับ <coughs> ลาดตามตัวม้าให้ทั่วนะครับ
เรียกเลย เราด้านนี้ก่อน เราด้านนี้ก่อน
อ่า ก็ขัดลงไป
ไปไป อืม เห็นไหมครับ จะเห็นใช่ไหมว่ามีคราบอะไรออกมา มีทั้งดิน ทั้งหญ้าทั้งฝุ่น ปัดไปเมื่อกี้นะออกเห็นไหมครับ
ก็โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราไปดูน้องแม็กเขาอาบน้ำม้ากันแล้วนะครับทุกคนหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูน้องแม็กนะครับเขาเป่าขนม้าแปรงขนม้ากันนะครับทุกคนอ่ะ เอาน้องแม็กหลังจากที่เราอาบน้ำมาแล้วเราจะมาทำอะไรกันต่อ
เราก็จะรีดน้ำออกครับ
รีดน้ำตามตัวนะ
ใช่รีดน้ำตามตัวออก
นี่ก็เป็นเครื่องรีด
เป็นที่รีดน้ำ เขาจะได้แห้งเร็ว เราก็จะได้รู้ด้วยว่าเราล้างแชมพูออกหมดไหม
อ่า
โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไป ชมวิธีแปรงขน ผึ่งๆไว้พัดลม ประมาณชั่วโมงหนึ่งแห้งแล้วครับ
โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราพาน้องม้าเข้าไปอาบน้ำแล้วนะครับ ก็เรามีอาบกันสองตัวนะครับเดี๋ยวตัวนั้นเราจะพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับกว่าขนมันจะแห้งต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนอ่าแต่ว่าเรามีตัวสำรองที่ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาได้ไปอาบน้ำมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือการแปรงขนของม้าหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าการแปรงขนม้านั้นเขาจะแปรงในรูปแบบไหนนะครับไปไปชมกันเอากล้องหน่อยนี่น่ารักไหม
วันใหม่ วันใหม่วันใหม่
เนี่ยน้องวันใหม่นะครับทุกคนอ่า
ใช่ตัวที่เราไปเปิดรายการตอนแรก
อ่า อ่าน้องแม็กแนะนำอุปกรณ์ หน่อยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่า
นี่ครับ นี่เป็นอีกแปรงชนิดหนึ่ง
อ่า
เป็นแปรงขนสำหรับ ผัดฝุ่น
อืม
เนี่ยเราก็แปรง เห็นไหมครับก็จะมีฝุ่นออก
อ๋อ
เนี่ยมันจะดูดเข้าไปอยู่ข้างใน
เป็นตัวเหมือนกับตัวดูดฝุ่นเนาะ
ใช่ครับมันจะปัดฝุ่นมันจะดูดฝุ่นเข้าไปข้างใน
อ่าอ่า
นี่ครับเป็นชิ้นที่สอง
เนี่ยครับก็ชิ้นที่สองนะครับ
เป็นแปรงขัดยาวเป็นแปรงขัดยาว
อืมอันนี้ก็
เป็นเหมือนหวีเป็นเหมือนหวี
อ๋ อ
ขนของเขาแผงคอของเขาเนี่ย
อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นแปรงแผงขนคอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาไปวิ่งเล่นก็กิ้งเขานอนมา
อ่า
เราก็ต้องใช้ตัวนี้อันดับแรกมันจะมีขนที่ร่วงอยู่แล้วครับ อย่าตกใจนะมันจะมีขนที่ร่วงอยู่แล้ว
ก็เหมือนกับผมคนเลยเนาะ
ใช่
ขนาดเราหวีผมเรายังร่วงเลย
ก็จะมีขนร่วงออกมา
เออ ม้าเขาไม่ได้แก่นะครับทุกคนเออ
อันนี้เป็นลูกม้านะครับ
ใช่
นี่เป็นลูกม้านะ
นะครับก็แปรงขนอย่างนี้ครับ อันนี้แปรงไปเรื่อยๆนะครับ โอเคหลังจากที่แปรงนี้แล้วก็มีอะไรอีก
โอเคครับ แปรงขนยาวเป็นที่ปัด
แปรงขนยาว อันนี้ไว้ใช้ทำอะไร
ปัดขนปัดฝุ่นรอบสุดท้าย
อืม
รอบสุดท้ายเลย
อ่าอ่า เนี่ยครับทุกคน
สุดท้ายเลย
อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับม้าหนึ่งตัว
แต่ว่าเยอะมากครับนี่นี่ยังเอาออกมาไม่ครบนะพี่
เออสำหรับม้าหนึ่งตัวมีอุปกรณ์เยอะมาก
เยอะมากเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนี่ คือกรรไกรเราจะเอามาตัด
อ่า
แผงหางเขาเราต้องตัด
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้ามันยาวไปแล้วอ่ะเขาจะเหยียบหางเขาเองทีนี้ก็จะหลุดเป็นพวงเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่เราต้องตัดถ้าเราไม่ตัดเขาจะเหยียบ
อ่าอ่า
เราก็กะดูอ่ะประมาณนี้
อืม
นี่ครับ
อ๋อถ้าเราไม่ตัดมันยาวเกินเขาก็จะเหยียบหางเขา
ใช่เขาจะเหยียบนี่หลุดเป็นจุกเลยอะ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคอันนี้ก็คือในหนึ่งวันก็ทำประมาณนี้
ที่ต้องทำก็ ใช่ประมาณนี้ทั้งวัน
อ๋อโอเคครับผมวันนี้ก็ เป็นคลิปที่อาจจะได้ความรู้เยอะพอสมควรนะครับทุกคนอ่าถ้าใครได้ชมคลิปนี้เนาะอ่าก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับทุกคนหลังจากนี้ผมกับน้องแม็กก็ต้องลำลากันไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ